สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการสร้างแบบเสื้อตัวนี้นะคะ ก็ในตอนนี้เป็นตอนที่สองนะคะสำหรับการสร้างแบบเสื้อตัวนี้นะ ทาง YouTube นะคะ แบบเสื้อตัวนี้มีวิธีการเรียนสร้างเนี่ยสร้างโครงเสื้อของเสื้อป้ายตัวนี้อยู่ที่ อี พี ห้าหนึ่งห้า ค่ะ แต่ อี พี นี้ที่ทุกคนดูอยู่นี้จะเป็น อี พี ที่ ห้าหนึ่งหก ค่ะ เป็นขั้นตอนของการที่เราจะวาดคอนะคะ ว่าคอเสื้อป้ายแบบนี้วาดคอแบบไหนอ่ะเราจะขีดผ่านป้ายมาอย่างไรนะคะ แล้วป้ายตรงแล้วป้ายตรงนี้เราขีดขีดแบบไหนนะคะ ก็ดูได้ในคลิปนี้เลยค่ะนะคะ มีสองคลิปจบนะคะสำหรับคลิปนี้นะ ก็ลักษณะของเสื้อป้ายอ่ะอ้อยก็มีขึ้นรูปให้ดูนะคะ คือเป็นงานที่ตัดเย็บเองที่ร้านและลูกค้าตอนนี้ก็รับเสื้อไปแล้วค่ะ อ้อยรีวิวให้ไม่ทันเลยนะคะ ก็เลยถ่ายรูปไปได้แค่นั้นนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะของป้ายจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะติดกระดุมเนี่ยติดกระดุมห่วงสองเม็ดอยู่ที่ตรงเนี่ยป้ายเกล็ดข้างนะคะ ส่วนสำหรับตรงข้างในเนี่ยเราตัดป้ายเท่ากันนะคะ และข้างในเราจะต้องติดกระดุมแปะเพื่อยึดไม่ให้เขาห้อยลงด้วยนะคะกะพอดีอย่างที่บอกว่าอ้อยงานเร่งก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ก็แบบนี้ค่ะ ก็วิธีการสร้างในคลิปนี้นะคะ ก็มีสอนการขีดคอแล้วก็ขีดขีดเส้นคัดแบบนี้ว่าขีดอย่างไรนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แขนไม่มีสอนนะคะ เป็นสอนแค่ตัวตัวเสื้อค่ะนะคะ กับวาดคอ แล้วก็ลดจีบเนี่ยเพราะเสื้อที่มีจีบเนี่ยจีบตรงแขนอ่ะเราจะต้องมีการลดไหล่ค่ะ ติดตามชมได้ในคลิปนี้เลยค่ะ ก็อยากรู้ว่าขั้นตอนการสร้างเป็นอย่างไรเข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้าวาดคอเลยดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาขีด ไหล่เข้า เพราะว่าแขนจีบอะมันต้องลดไหล่เขาเรียกว่าการลดไหล่ลดไปเลยก็ได้ ไหนๆก็ไอ้นี่ละอะลดเลย แต่ว่าไม่ตัดทิ้งเดี๋ยวอาจจะขีดทำเป็นเส้นแล้วก็เขียนโน้ตไว้ อ่ะลดลงที่ประมาณเท่าไหร่ดีเซนมันไหล่เล็กอะเอาเซนครึ่งก็พอแล้ว ถ้าคนไหนมองดูไหล่ยื่นๆเยอะๆน่ะอ้อยจะลดสองเซนเลยนะคะนี่เอาเซนครึ่งพอค่ะ แล้วมันเล็กแล้วอะนะคะ หลังจากนั้นเราก็ขีดเส้นนี้ค่ะทุกคน เนี่ยเอาเส้นในนะ เวลาเรากิ้งเรากิ้งเส้นในนะคะ เนี่ยนะคะ ขีดมาเนี่ยค่ะ เนี่ยเวลาเรากิ้งเรากิ้งเส้นในนะคะ ทุกคนเพราะว่าเพราะว่าจีบอะเดี๋ยวมันจะมันจะมองดูไหล่ใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ลดนะโอ้ยโอ้มายังไงอะ อ่ะตรงนี้ก็กินเข้ามาได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยเราก็จะต้องมาอย่างเงี้ยเห็นไหมแค่ลดเซนครึ่งมันยังมองดูไอ้นี่เลย เนี่ยแบบเนี้ยเวลาเรากิ้งเราก็กิ้งเส้นนี้ค่ะ ชึบชึบตรงนี้ถ้าเกิดข้างหน้ามันมองดูเว้าๆเราก็กินเข้าไปได้นะ เพราะว่าแขนจีบอะมันจะใส่สบายมากกว่าไม่จีบนะ นี่กิ้งเส้นนี้นะเวลาเราใช้อ่ะแต่เส้นนี้เราไม่ต้องตัดเราเอาไว้เผื่อเราทำแขนที่เป็นธรรมดาเราจะได้ไม่ต้องมาต่อนะคะ เอาไว้เราก็รู้อยู่แล้วว่าจีบอยู่ตรงนี้เราก็เขียนไว้ ถ้าเราทำงานส่งช่างเลยต้องเขียนไว้นะคะ ตามร้านหรืออะไรเขาจะใช้กันแบบเนี้ย อ่ะตัดออกก่อนนะลดไหลนะ ชึบ อ่าทีนี้เราจะมาวาดคอกันค่ะทุกคน เดี๋ยวนะมันจะเกะกะแล้วตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะเด้งค่ะตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะถ้าใครอยากทำอกช้อนๆอ่ะมันกินเข้าได้อีกนะแต่อ้อยมักจะไม่ค่อยทำเพราะว่าถ้าเราทำเสื้อที่มันใส่แบบเป็นเสื้อตัวสั้นๆหรืออะไรมันไม่ควรจะให้อกแบบมันเว้าเข้าไปมากมันไม่เหมือนกับพวกชุดราตรีหรืออะไรอะที่มันจะต้องมีการกินนะพูดง่ายๆคือเขาจะกินแบบอย่างนี้เลยค่ะให้โค้งๆแบบนี้นะแต่เนี้ยถ้าเกิดเสื้อปกติอ้อยจะไม่ทำนะเอาแค่นี้แหละแบบไม่ให้มัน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 รัดอกมากเกินไปอะนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวอ้อยจะขีดดีดมันก่อนนะมันจะได้มองดูว่าคอง่ายๆเวลาเราขีดเส้นคัดนะคะ เส้นคัดนะ เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นคัดอะตรงเนี้ยเวลาเราขีดอะก็คือจากเราจะขีดมาที่เส้นเนี่ยค่ะเส้นบ่านะคะ เนี่ยเอาแค่ไม้บรรทัดโค้งหน่อยนะไม่เอาเส้นทื่อๆค่ะ บางทีถ้าเส้นบ่ามองดูสั้นเกินไปเราเอาขึ้นได้นะจากเส้นบ่าสักประมาณเซนก็ได้แต่อ้อยว่าตัวนี้เอาแค่เส้นบ่าพอนะคะนี่นะคะ แบบนี้ค่ะนี่ได้แบบนี้เราขีดออกเลย นี่ค่ะก็ดีดออกแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะถูกตัดแยกออกมาค่ะตรงเนี้ยจะถูกตัดแยกออกมานะ เนี่ยตรงเนี้ยถูกตัดแยกขึ้นมาแล้วตรงนี้ก็มันก็จะเป็นแบบโค้งๆตรงเนี้ยเราก็จะวัดแบบนมให้มันเนี่ยมา เนี่ยวัดจุดอกให้ให้เขาป้านๆหน่อยนะคะ เราไม่เอาแบบพุ่งๆมากอะนะถ้าใครอยากให้พุ่งๆต้องกินเข้าตรงนี้นะแต่ถ้าอ้อยนี่เองถ้างานแบบอย่างเงี้ยไม่ไม่เอาพุ่งอะนะคะแล้วเราก็ติ๊กจุดอกไว้เนี่ยจุดอกตรงนี้นะคะเนี่ยเวลาเรากิ้งก็กิ้งเส้นนี้แต่เส้นนอกเราก็กิ้งเส้นนี้ ก็แต่งเขาหน่อยนะตรงนี้นะ ให้มันมองดูโค้งๆค่ะนะคะ เนี่ยค่ะเนี่ยก็คือเป็นแบบนี้นะคะ เส้นคัดเนาะอ่ะชิ้นหลังก็เหมือนกันนะ ชิ้นหลังนี่ชิ้นหลังเนี่ยจะเอาเส้นอย่างนี้ก็ได้หรือทำคัดก็ได้นะถ้าทำคัดก็แบบนี้ค่ะ ถ้าทำคัดนะ เดี๋ยวอ้อยดูก่อนว่าถ้าผ้าพอถึงจะแยกให้นะ เนี่ยเส้นคัดอ้อยก็จะวาดแบบนี้ง่ายๆเลยค่ะทุกคนเนี่ยเราก็วาดมาที่ตรงนี้ค่ะ ลองวาดดูก่อนนะ เนี่ยมันจะผ่านมาเส้นอย่างนี้ค่ะ ทีนี้ก็เอาเส้นจริงแล้วทีนี้เราต้องล่างมันก่อน นะคะทีนี้อ้อยก็ทำแบบนี้นะคะ นี่เราวาดมาแบบนี้ค่ะคือการทำแยกนะคะแต่ทีนี้เราจะต้องทำอย่างนี้ด้วย นี่นะคะทำแบบเนี้ยให้ให้เขากินมาแบบเนี้ยเนี่ย เนี่ยเราก็ใช้กิ้งเส้นนี้ค่ะ โอ้ยเลอะเทอะแล้วสะ เนี่ยค่ะใช้เส้นนี้นะคะใช้เส้นนี้ นี่ตัดแยกจากกันแล้วก็กิ้งเส้นนี้เส้นนี้แต่ถ้าเกิดใครใช้เส้นนี้ก็ใช้เส้นนี้ได้เลยไม่ต้องตัดแยกนะคะได้สองแบบนะ ถ้าใครจะเอาคัดหน้าคัดหลังก็แบบนี้บางคนก็อาจจะเอาคัดหน้าอย่างเดียวก็ได้แล้วแต่เลยนะ โอ้ยเลอะเทอะค่ะทุกคน <laughs> ดูไปดูไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาวาดคอกันต่อจะจบแล้วจะจบแล้ว แขนเดี๋ยวดูก่อนอาจจะมาทำย้อนหลังให้ดูก็ได้ แต่ไอช่วงแขนนี่อ้อยจะทำคนเดียวแล้วนะนี่ตรงนี้ทำให้ดูก่อน อ่ะทีนี้เราจะเห็นว่าแบบคอเสื้อน่ะเนี่ยตรงเนี้ยเนาะมันจะเป็นแบบคอกลมนะอ้อยเอาลงอยู่ที่ประมาณลองลงหนึ่งเซนก่อนนะความจริงมันต้องติดคอเลยนะจากแบบของเขาว่าเดี๋ยวอ้อยจะขึ้นแบบให้ดูนะ ไม่อยากขึ้นแบบที่เป็นของคนอื่นอะกลัวผิดลิขสิทธิ์ไงทุกคนเอาลงหนึ่งเซนก่อนนะลองดูคร่าวๆนะ เอาลงหนึ่งเซนตรงนี้หนึ่งเซนนะจากเส้นคอน่ะเกิดตรงเนี้ยพูดง่ายๆตรงเนี้ย พูดง่ายๆตรงเนี้ยหนึ่งเซนลองดูก่อนนะเพราะว่าเวลาเราวาดปกคออะไรพวกนี้เราต้องวัดเช็คดีๆค่ะนะคะ อ่ะได้นะ ลงหนึ่งเซนในทีเนี้ยมันจะต้องมีการขีดตรงเนี้ยเนาะมันจะเป็นแบบเว้าแบบตรงเนี้ยไง เนี่ยตรงนี้อ้อยจะห่างอยู่ที่ประมาณสองเซนนะคะเมื่อรวมกันมันจะได้สี่เซนเอาสองเซนนะ ยังไม่เอาเส้นนี้นี่นะ อันนี้ไม่เอาแล้วนะเพราะว่า มันไอ้นี่ อ่ะหนึ่งเข้ามาสองเซนนะคะ อ่ะจากหนึ่งเซนวัดเข้ามาสองเซนเพื่อเราจะขีดแบบว่าเป็นแบบให้มันแหวกอะนะคะ แล้วก็คอคอคอกว้างคือตรงนี้เราเอาเข้าสามเซนนะคะอ่ะสามเซนวัดเข้ามาค่ะจากตรงเนี้ยนะจากเส้นคอสูงนะเขาเรียกว่าคอกว้างตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยสามเซนคอเข้าอ่ะนะคะเข้าอ่ะ สามเซนนะคะ พอสามเซนแล้วเราก็ลองดูสิ เอาไม้บรรทัดนี่ช่วยหน่อยนะจะได้มองไม่หมุนมาก นะคะอ่ะทีนี้อ้อยจะเอานี่แบบนี้นะ โอ้ยลืมปิดคอให้ทุกคนดูก่อนนะ ปิดคอก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่ามาปิดทีหลังเดี๋ยวทุกคนจะงงเอาข้าวหนึ่งเซนค่ะ เอาข้าวหนึ่งเซนนะคือปิดคอนี่จะทำให้คอมันไม่เปิดนะ เอาหนึ่งเซนเนี่ยงับเข้าไป ตัดมาตัดหนึ่งเซนแล้วก็ปิดเข้าไปก่อนที่เราจะวาดคอนะ เอาใหม่เอาใหม่นี่อันนี้ เนี่ยลืมปิดให้ทุกคนดูเลย เวลาเราสอนเนี่ยเราจะต้องทำไปตามลำดับขั้นตอนนะเวลาว่าทำคนเดียวก็ทำไปเนี่ย ทำหน้าทำหลังทำอะไรไงก็ได้แต่พอเราสอนเนี่ยมันเหมือนกับว่ากลัวทุกคนจะงงไง อาจจะงงแล้วก็ได้ในตอนเนี้ย <laughs> นี่นะ โอ๊ยไม่อยากใช้นี่มันมันเลอะไปอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เอานี่นะทุกคนมองเอาเอาใหม่นะก็คือจากเส้นกลางหน้านี่นะวัดเข้ามาค่ะ ลงมาหนึ่งเซนคือเส้นนี้นะเราก็วัดเข้ามาสองเซนค่ะ คือจุดนี้นะคะ สองเซนปุ๊บแล้วเราก็จะวาดคอแบบนี้ค่ะอ่าสองเซนมาที่ตรงจุดนี้นะ จนมันเนี่ยเราวางไม้บรรทัดยังไงก็ได้ให้มันมองดูมันเชื่อมถึงกันได้นะคะ จะวางนอนมากนอนน้อยอะไรก็ว่าไปอ่ะ ต้องนอนนี่หน่อยไหม เนี่ยค่ะ ลงมานี่นะคะ ชึบชึบ อืมพอไหม พอไหม อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนนะหลังจากนั้นมันจะมีเส้นที่เราจะต้องลึกคอลึกตรงนี้เนาะอ่าคอลึกอยู่ที่สิบเซนนะคะได้ถึงสิบสองนะ โอ้ถ้าแค่เส้นบ่ามอยู่เส้นนี้เองเนาะถ้าบ่ามอยู่เก้าเองนะเก้าเซนนะเราเอาสักสิบเซนไหม เดี๋ยวลองดูก่อนนะ สิบเซนนะอ้อยเอาสิบเซนลองดูก่อนนะมันได้ถึงสิบสองนะถ้าสิบสองนี่คือถ้าเกินสิบสองเดี๋ยวมันจะเห็นร่องอกมันจะโป๊ไป เราก็เอาจากสองเซนตรงนี้นะทุกคนขีดมาตรงนี้ดิ ดูมาตรงนี้ดิ แล้วเราก็เอาเส้นเอวเนี่ยเราจะต้องขีดมาตรงเนี้ยตรงเส้นที่มันจะเป็นป้ายเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยได้เท่าไหร่เนี่ยตรงเนี้ยได้ เราจะต้องเอาเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรามาเกยมันต้องเกยอยู่ตรงเส้นนี้สามนิ้ว กี่เซนเอากี่เซนก็ได้แปดเซนครึ่งนะคะแปดเซนครึ่งคือจุดนี้ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นว่าเนี่ยป้ายของเขามันจะมาชนกับตรงนี้เลยไงนะคะตรงนี้เลยนะ นี่เพราะฉะนั้นตรงนี้เท่าไหร่เราวัดตรงออกไปเท่ากันนะคะจากเส้นกลางนะและเราก็ลองขีดเฉียงมา ว่ามันผ่านเส้นอะไรนะคะ โอ้ มันผ่านเส้นบ่าพอดีเลยค่ะทุกคนเอาเส้นบ่าก็พอเนาะเพราะเขาไม่โป๊นะอ่ะเนี่ยแหละมันจะได้ตรงมาอย่างแบบนี้แหละค่ะทุกคน แบบนี้ แบบนี้เนาะ มันจะโค้งๆไหมในแบบเขาโค้งไหม หรือว่าเราจะเอาโค้งๆหน่อยถ้าโค้งๆมันจะไอ้นี่ เอาโค้งๆหน่อยก็ได้ค่ะทุกคนมันจะทื่อกันไป เอาโค้งๆนะ ถ้าโค้งๆก็ได้สิบเซนพอดีอะนะ อ่ะเอาลงเส้นจริงแล้วอ้อยว่ามันโอเคแล้วเนี่ยแบบได้แล้ว นะคะ โอ้ยมันโค้งไปอย่าเอานิดเดียวโค้งนิดเดียว นี่นะคะเราก็ผ่านมาเนี่ยค่ะ นี่ผ่านมานี่จ้าเนี่ยอันนี้คือการเป็นเส้นป้ายนะคะทุกคนนี่อันนี้เราก็เอาเส้นนี้แหละได้แล้วล่ะอ่ะมันได้เป๊ะเลยค่ะเนี่ยแล้วมันผ่านเส้นสิบเซนที่อ้อยกำหนดไว้พอดีเลยนะถ้าเราเส้นตรงๆแบบนี้มันจะได้ตรงนี้ได้ตรงเส้นบ่าได้เก้าเซนเอานี่ดีกว่านะคะ อ่ะทีนี้เราก็ลงเส้นจริงแล้วนะ พอรู้สึกว่ามันได้แล้วค่ะทุกคน ชึบนี่ได้เลยจ้า ทีนี้เราก็มาวาดคอหลังนะคะทุกคนอ้าวกระดาษเราไปไหนอะ มันต้องไปขึ้นหุ่นนะเดี๋ยวอ้อยขึ้นหุ่นเองนะเดี๋ยวถ้าไม่ดีเดี๋ยวมันจะมาบอก <laughs> เอาจริงมันต้องวาดขึ้นหุ่นนะเดี๋ยวอ้อยจะไอ้นี่ไปเดี๋ยวอ้อยถ่ายให้ดูแล้วกันเนาะ ถ่ายเป็นรูปอะให้ดูนะแต่ถ้าไม่ดีเดี๋ยวอ้อยมันจะมามาบอกเพิ่มเติมแต่ถ้ามันดีก็คือไปต่อได้เลยไม่มาไม่มาบอกอะคือเอาอันนี้ได้เลยแต่อ้อยว่ามันได้แล้วนะอ่ะพูดง่ายๆอ่ะตรงนี้อ่ะ นี่เราจับเส้นเส้นคอให้ตรงกันนะคะทุกคน แล้วเราก็ติ๊กเส้นนี้ว่าพูดง่ายๆคอเข้าเท่าไหร่ตรงคอหลังเข้าเท่ากัน ลงอยู่ที่ประมาณเซนครึ่งค่ะทุกคนนะ นี่เราก็วาดโค้งมาตรงจุดเนี้ยค่ะเราก็จะได้ตามนี้นะ เนี่ยเวลาเรากิ้งเราก็กิ้งเส้นนี้นะคะกิ้งเส้นนี้นะอ่ะ นี่กิ้งมาตามนี้อันเนี้ยเราไม่ต้องตัดทิ้งก็ได้ถ้าเราทำใช้เองอะ่ะเวลาเราแปลงคอเราจะได้ดูว่าคอสูงคออะไรของมันเนี้ยได้ง่ายๆนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวว่าจะตัดให้ทุกคนดูนะมันจะได้ออกมาเป็นรูปร่างนะอ่ะทีนี้เราจะมาดูความยาวเสื้อเนาะความยาวเสื้อตัวนี้เขาเอาสิบเก้านะคะทุกคน สิบเก้าเราก็วัดจากไหล่มาค่ะเนี่ยทุกคนเวลาสั่งไซส์เสื้อน่ะวัดจากไหล่ของเราเองอะนะคะข้างคอน่ะข้างคอตรงเนี้ยเอาเราเอาความยาวเท่าไหร่เราก็วัดมานะคะ เวลาเราวัดความยาวเสื้อก็เหมือนกันวัดจากข้างคอที่เราเนี่ยวาดคอแล้วเนี่ยสิบเก้าอยู่ตรงไหนอะสิบตรง ว้ายตรงนี้เองเหรอ มันจะเติบไหม เอาสักสิบเก้าครึ่งนะกันเตอร์นะคะสิบเก้าครึ่งค่ะตรงนี้ เพราะเสื้อตัวนี้เขาจะสั้นค่ะ โอ้ยมันจะสั้นเกินไปไหมทุกคน มันจะสั้นไปอะสิ อ๋อเดี๋ยวอ้อยลืมไปตรงนี้มันมันเราจะมาเอาเส้นเอวไม่ได้มันต้องขึ้นกว่าขึ้นลงไปสักสามเซนเราลืมไปลืมไปโอ้ยมีหน้าทำไมไอ้นี่มันถึงได้ไอ้นี่เอาใหม่นะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่วาดใหม่ วาดใหม่นะคะ อ่ะนี่มานี่ อ่ะตรงนี้มาอยู่นี่นะ เอาใหม่นะ นี่ตรงนี้เราขึ้นนะมันจะมาเอาเส้นเอวไม่ได้นะคะทุกคนมันต้องขึ้นนิดหนึ่งนะ เอาติดกระดุมสองเม็ดเอาสักสามเซนนะขึ้นไปจากเส้นเอวนะคะทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยววาดเอาเส้นนี้เลยเส้นสีแดงนะ ก็คือใช้เส้นเดิมได้นะคะทุกคนเราก็แค่วาดแต่งมาตรงนี้เอง เหมือนกับเปลี่ยนหัวมันอะ ให้มันสูงขึ้นนะคะ นี่ค่ะตรงนี้นะคะ นี่ก็มาจุดนี้จุดนี้ไม่เอานะเพราะว่าอ้อยมาเอาเส้นเอวเลยมันไม่ได้นะลืมไปนะคะอย่างว่าพอเราวาดไอ้นี่มันถึงวาดไม่ได้นะคะ อ้อยว่าเอาเส้นเส้นนี้เลยดีกว่าเนี่ยมันไม่เหมาะกับแบบแล้วมันสั้นเกินไปแล้วมันโค้งมันไม่สวยอะ่ะเอาเนี่ยแหละสักประมาณยี่สิบเนี่ยพอแล้วนะคะ บางทีแบบเสื้อเราวัดไปมันมันเป๊ะไม่ได้เราต้องปรับแต่งมันนะคะทุกคนหลังจากนั้นเราก็เราก็ เราก็วาดโค้งนะคะทุกคน ก็จะวาดโค้งแบบนี้เลยนะอ่ะโค้งมาอย่างนี้เลย อ่ะโค้งมาอย่างนี้ ขึ้นมาแบบนี้เลยวาดคร่าวๆแบบนี้เลย วาดโค้งไงก็ได้นะ อ่ะทีนี้ความยาวไว้ว่าเส้นสะโพกดีกว่ามันเตอร์เกินไปแล้ว มันไม่เหมาะกับแบบแล้วทุกคน ทีนี้เราจะทีนี้อีตรงเนี้ยมันจะต้องขึ้นหน่อยขึ้นหนึ่งเซนค่ะ ตรงเนี้ยชายเขาจะได้ไม่ทื่อนะคะขึ้นสักหนึ่งเซนนะ ได้แบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็ต้องมีการพับนะคะ พับเส้น เส้นนี้ค่ะ อุ้ย เขาขาดซะแล้ว นี่แปะไว้เลยก็ได้นะ นี่นะคะเดี๋ยวลองตัดให้ทุกคนดูนะ ตัดไปนี่ค่ะ นี่นะมานี่ ชึบ เดี๋ยวเราไอ้โค้งเนี่ยเราต้องมาแต่งใหม่นะเดี๋ยวลองขึ้นหุ่นกันนะคะทุกคนเดี๋ยวนะ นี่ตัดมานี่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เราก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน อืมนี่ อันนี้เอาเก็บไว้ เอาเก็บไว้ต่อเวลาแปลงปกถ้าเกิดเขาตัดใหม่ นี่นะคะเราก็จะได้โค้งมาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนนี่แบบนี้นะ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวอ้อยจะลองก๊อปให้ทุกคนดูนะว่าภาพมันเป็นยังไงนะคะ เนาะเนี่ยตรงนี้ มัน พอมันเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนเดี๋ยว อ้อยว่ามันไอ้นี่เพราะว่าตรงนี้มันชนกันอะตรงแบบเขาจะต้องเว้าๆหน่อยนะ อ่ะตรงนี้เรามาทาบชิ้นหลังก่อน ทาบชิ้นหลังก่อนนะจ๊ะนี่จากเส้นเอวนะกับเส้นเนี่ยเส้นอกให้มันตรงกันนะคะแล้วเราก็เอาติ๊กเส้นเนี่ยตรงเนี้ย นี่เราก็โค้งมาได้เลยค่ะสำหรับชิ้นหลังนะคะแล้วก็พับเก็บไปก่อน เนี่ยคือการชายค่ะชายนี่สำคัญมากนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เช็คชายเดี๋ยวมันมาเย็บมันไม่เข้ามัน มันจะไม่ตรงกันนะยิ่งลูกไม้ยิ่งต้องระวังมากๆเลยเพราะลูกไม้มันต้องใช้เชิงนะคะทุกคน นี่มานี่จ้ะโค้งนิดๆนะ ตรงนี้ให้มันต่ำๆลงหน่อยนะ มันจะได้ไม่ไม่ทื่อเกินไปค่ะ นี่ค่ะที่ที่มันต่ำๆลงเพราะตรงนี้เราถูกกินไปนะคะมันก็เลยต้องอย่างนี้นะคะทุกคน เนี่ยเราพับแล้วมันก็จะได้แบบโค้งๆนิดๆนะคะแบบนี้นะมันก็จะมองดูแบบตรงนี้มันไม่นี่เกินไปถ้ามันมองดูห้อยเกินไปเราก็ตัดให้มันนี่ได้นะ นี่ค่ะตัดแต่งให้มันมองดูสวยนี่แหละนะเวลาเรากิ้งนะคะเรากิ้งเส้นในนะที่เราหักซิปเนี่ยเราจะต่อหลังหรือว่าหักซิปก็คือใช้ตรงนี้เลยอ่ะตรงนี้อ้อยรู้สึกว่า ตรงนี้ถ้าเกิดว่าคอหลังมันกว้างเกินไปอ่ะจากตรงนี้เราไม่ใช้ตรงนี้นะเราจะกินเข้ามาสักประมาณ สักประมาณ สักประมาณจุดเจ็ดค่ะไม่ต้องถึงหนึ่งเซนเพราะว่าไม่กว้างมากมันจะทำให้คอเราเราตรงนี้มันไม่นี่เกินไปค่ะทุกคน มันจะทำให้ตรงนี้เราไม่เหลือนะคะเรากินเข้ามาได้นะถึงหนึ่งเซนเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้เราวาดหลังมากเราต้องปิดตรงนี้อีกนะแต่อันนี้อันนี้พอแล้วเอาแค่หนึ่งเซนสรุปแล้วเวลาเรากิ้งเรากิ้งเส้นนี้นะคะกิ้งเส้นในนะ นะแต่ถ้าเกิดว่าเสื้อตัวนั้นเป็นคอที่คอกลมติดหรือว่าเป็นเสื้อมีปกอะไรก็ใช้เส้นนอกนี่นะอย่าไปใช้อันนี้นะอันนี้เราใช้สำหรับ ตัวที่มีคอแล้วคอหลังเราไม่ต้องการให้กว้างแบบใส่แล้วมันจะได้ไม่เปิดมันจะได้โอบกระชับนะเราก็ใช้เส้นนี้นะคะเนี่ยวัดเข้ามาจุดเจ็ดได้ถึงหนึ่งเซนค่ะถ้ากว้างมากกว่ามากกว่านี้ก็ได้หนึ่งเซนค่ะ อ่าทีนี้เราได้แล้วนะคะเอาก็เสร็จแล้วนะทีนี้เดี๋ยวอ้อยจะมาก๊อปให้ทุกคนดูนะคะว่าเราก๊อปออกมาแล้วมันจะเป็นไงเนาะก๊อปดูคร่าวๆค่ะ เนี่ยถ้าเสื้อป้ายพวกอะไรพวกนี้เราก๊อปดูก็ได้นะก่อนที่เราจะลงผ้าตัดนะ คลิปนี้ยาวไปป่าเท่าไหร่แล้วเนี่ยฮะ อ่ะลงไป ฟังมานี่หน้าตาหลังนี่อ้อยตัด ตัดไม่ละเอียดนะ ตัดแค่หัวท้ายอ่ะ เดี๋ยวอ้อยเนี่ยเวลาเราตัดเราตัดแบบนี้ เดี๋ยวอ้อยจะก๊อปเส้นนี้ออกมาให้ดูนะคะ ชึบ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 นี่ตรงนี้ก็ไปวางตัดแล้วเวลาเรากิ้งเรากิ้งเส้นในนะคะ นี่ค่ะทุกคน ลองดูนะ เราจะก๊อปลงมาค่ะ ก๊อป ก๊อปแล้วเรามาเกยกันดูนะ ว่าเสื้อป้ายมันจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคน เสื้อป้ายเราควรจะเอาป้ายเท่านี้ไหม หรือว่าจะเอาแค่สองเซนมันได้หลายอย่างนะ เอาใหม่นะ ตัด เอาว่าตัดคร่าวๆทุกคนดูก็ได้อะ เนี่ยเราอยากรู้ว่าป้ายมันจะเป็นไงเราก็ตัดแบบนี้ค่ะทุกคน ตรงนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวต้องก๊อปต้องก๊อป ต้องกิ้งมือไม่ไป ตรงนี้เราก็ตัดได้ค่ะ เพราะเราไม่ได้ใช้นะเส้นล่างเนี่ยเราเราใช้อันบนนะแต่ว่านี่เราทำเพื่อให้ออกมา ดูคร่าวๆนะคะ อ่ะทีนี้เราก็ติ๊กเส้นกลางไว้ค่ะ เราติ๊กเส้นกลางไว้นะคะเวลามันเกินมันจะได้รู้นะคะอ่ะเส้นกลางไว้ แล้วก็เส้นเอวอ่ะเส้นเอวนี่อ่ะเส้นจุดอก ทีนี้เราดูดูนี่มันเป็นยังไง พอปกมาแล้วมันจะสวยงามขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวอ้อยเอาไปขึ้นหุ่นดูนะ นี่ค่ะตรงนี้อ่ะคอ คอเราก็ตัดไป อ่ะทีนี้เราก็กลับดู เส้นกลางก็คือเส้นนี้นะคะที่เราก๊อปออกมาเนี่ยก็คือเส้นนี้เนี่ยเวลาเราเสื้อมมาเกยกันเสร็จแล้วมันจะอยู่เส้นนี้เวลาเราเกยกระดุมเราก็ต้องเอาเส้นกลางหน้ามาชนกันแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นเราก็จับเนี่ยกลางหน้าแบบนี้ชนกันแบบนี้นะคะ ชนกันแบบนี้เออได้อยู่นะทุกคน เนี่ยมันก็จะแหวกอยู่ที่ประมาณสี่เซนตามที่เราต้องการค่ะทุกคน ชึบ อ่ะจับเนี่ยเวลาเราเกยกระดุมหรืออะไรเราทำตรงนี้นะ เออไอแบบเขานี่มันมันมันมนไหมหรือว่าเขาจะนอนนอน อ่ะดูประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวอ้อยเช็คอีกทีนึง เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะต้องแบบว่าไอ้เนี่ยนอนนอนเพื่อให้มีกระดุมเกี่ยวปะ เพราะว่ามันตรงเนี้ยมันต้องต้องนอนนอนหน่อยนะ เราจะต้องเติมตรงนี้นะคะทุกคนเนี่ยเห็นไหมพอวางแล้วมันไม่นี่ไง นะ นี่ตรงนี้แล้วเราจะมีห่วงอยู่ตรงนี้สองห่วงค่ะจนถึงเส้นเอวพอดีเลยนะคะนี่ตรงนี้ นี่นะคะเดี๋ยวมันจะติดห่วงตรงนี้แต่ว่าตรงนี้เราจะต้องเติมกระดาษหน่อยอ้อยทำเว้าเกินไปนะคะจะต้องให้มันนอนๆหน่อยตรงนี้เพื่อให้เราใส่ห่วงนะคะอ่ะก็ได้อยู่นะคะทุกคนเนี่ยชายเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะตรงนี้อ้อยเอาไปขึ้นหุ่นแล้วนะคะทุกคนก็ใช้ได้นะคะช่วงคอช่วงช่วงจุดตรงนี้ได้แล้วค่ะนะคะแต่ทีนี้รู้สึกว่าอ้อยจะเอาชายสั้นขึ้นนะคะก็นี่อันนี้อ้อยก็ปรับแล้วนะคะนี่ก็มาดูค่ะว่าเราจะขีดเอาชายขึ้นสักประมาณครึ่งนิ้วค่ะนะคะตามที่เจ้าของเขาอยากได้สั้นๆอ้อยก็ว่าพอขึ้นหุ่นแล้วอะไรมันยาวไปนะคะวิธีการแก้นะคะเราก็เอาขึ้นประมาณครึ่งนิ้วค่ะ นะคะจากจุดนี้นะประมาณครึ่งนิ้วค่ะ เราก็วาดใหม่เลยค่ะ ตรงนี้เราแกะออกก่อนเนาะนี่ตรงนี้ใช้ได้แล้วค่ะทุกคนเพราะว่าได้แบบตามต้องการแล้วเนี่ยเวลาเขาเกยมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน อ่าเดี๋ยวอ้อยจะอธิบายตรงนี้หน่อยก็ได้เนาะเนี่ยช่วงเนี้ยตรงเนี้ยที่มันเป็นสาบเนี่ยตรงนี้ที่มันอยู่ด้านในอ่ะใครจะเอาแค่สามเซนก็ได้นะคะไม่จำเป็นที่จะต้องเอาถึงตรงนี้นะแต่อ้อยจะเอาเต็มไปเลยค่ะนะคะถ้าผ้าเราพอเราก็เอาเต็มไปเลยแต่ถ้าใครรู้สึกว่าผ้าไม่พอแล้วอยากให้บางๆอ่ะเพราะว่าเวลาเราเกยอ่ะเราจะเกยเพราะว่าสาบของเขามันจะมาถึงตรงนี้เลยค่ะเนี่ยตรงข้างตรงเนี้ยมันจะเหมือนกับว่ามันจะทำให้เราหนาเปล่าๆนะคะถ้าผ้าใครหนาแล้วก็ไม่ต้องนะคะคือเอาแค่ตรงจากกลางหน้าเราวัดมาสักประมาณสามเซนก็ได้ค่ะสามเซนก็คือจุดนี้ นะคะนี่แบบนี้ก็ได้ค่ะเพราะว่าเขาก็ยังเกยเยอะอยู่นะ นะคะก็ได้นะแต่อย่างอ้อยอ้อยว่าจะเอาเต็มเลยแต่พอเอาเต็มแล้วอย่างที่บอกแหละว่า มันจะเหมือนกับว่ามันเป็นไอเนี่ย มันจะห้อยถ่วงมากกว่า นะคะคือจะเอาเต็มหรือไม่เอาเต็มก็ได้นะคะทุกคนเนี่ยนะเดี๋ยวอ้อยดูก่อนเดี๋ยวเวลาตัดผ้าดูก่อนว่าผ้าพอไหมถ้าผ้าพอก็เอาเต็มไปแต่ถ้าเอาเต็มจะมีข้อเสียตรงที่ว่ามันจะห้อยต่องแต่งนะคะแต่เราต้องทำดีๆเท่านั้นเองนะคะก็แบบนี้นะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเอานี่เข้านะคะ เอาชายขึ้นค่ะนะคะเอาขึ้นสักประมาณครึ่งนิ้วนะคะแล้วก็โค้งไปที่จุดเดิมค่ะโดยโค้งเดิมเราเอาที่เดิมนะ เราก็ตัดกินไปเลยค่ะต้องการให้เสื้อสั้นๆให้ได้สักประมาณสิบเก้านิ้วครึ่งพอค่ะ เวลาเราวัดชายเสื้อนี่เราเผื่อสักประมาณครึ่งนิ้วนะคะเพราะว่า เวลาเขาใส่อกเอิกเขาดันไปมันจะได้ไม่ขาดจากที่เรากะไว้สิบเก้านิ้วนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เราก็จะมาดูนะคะเราก็จะขีดใหม่ค่ะ นี่นะ แล้วก็จะวัดแบบนี้เลยค่ะเนี่ยกินครึ่ง กินไปครึ่งนิ้วค่ะ เนี่ยนะคะวาดให้มองดูสวยๆอะค่ะทุกคนนะคะไม่ให้ทื่อๆนะ แล้วก็ทำไปเนี่ย ทีนี้ถ้ามันมองนี่เราก็กินเข้าไปหน่อยนึงแล้วก็เอาไปทาบที่ชิ้นหลังใหม่ค่ะ นะคะ โอ้ยแพทเทิร์นกว่าจะได้เนี่ยทุกคนมันก็โอ้ยเวลาใครสั่งทำน่ะสั่งเถอะ <laughs> กว่าจะได้เนี่ยอ้อยก็วาดอย่างเงี้ยวาดกันอย่างเงี้ยทุกตัวเลยนะคือไม่ใช่ว่าจะมาก๊อปก๊อปเป็นงานโหลนะ คือเราจะต้องสร้างแบบขนาดนี้ค่ะทุกคนนะนี่ อ่าทีนี้เมื่อชิ้นหน้าขึ้นแล้วชิ้นหลังก็อย่าลืมเอาขึ้นค่ะแล้วก็เนี่ย กะไปเลยเนี่ยแบบนี้ค่ะ เราก็ตัดขึ้นไปนะคะ ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะทุกคนนะเราวางเราก็วางชิ้นนี้แหละสองชิ้นได้เลยนะคะก็วางตัดแล้วตรงชิ้นขวามือเราก็ใส่ห่วงนะคะ ค่ะก็หวังว่าการจัดทำคลิปของอ้อยจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะก็ลองมาฝึกทำแบบเสื้อกันค่ะนะคะนี่ก็เป็นโครงสร้างของเสื้อแล้วก็วิธีวาดคอค่ะนะคะก็ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ